กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวก็บ่มีหมู่ เนื้อคู่อีหลี
คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
ผมเอามากินเยอะ
กามเทบอกที
ค่ะ
สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
เก็บซอง
อยากมีคนเคียงคู่
หนูไม่กิน
นี่ควงแขนไปกินชาบู
ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่
ชาบูใส่ใส่ก็ใส่เสื้อ
บอกเพิ่นในหูแน่ท้อ
มา ลง
เออเห็นเข็มทองเห็นปะ
คันเพิ่นก็เหงาคือกัน
ซอขันเป็นแต่เงาคือกัน
สะกิดเพิ่นแน่ได้บ่
กันแม่ได้บอก
ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ ว่าโอว่าโอละนอ
มีมีเนยมีเนยด้วย
ว่าโอละนอ
เอ
คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่
อ เดี๋ยวเขาจะทอด ทอดหมู
โสดกะดอกะเดีย
เดี๋ยวก่อน ที่บ้าน
เนี่ย
หลังใส่ก็เลย โอ้วันนี้ต้องเขียนไหมคะ
ไม่ต้อง จะเขียนก็ได้แล้วแต่
ไม่ต้องเขียนใช่ไหมคะ
ก็สร้างบ่สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ
ไม่ไม่แบบ
ละแม่นว่า
แม่
คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
คน
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
ตอนนี้ต้องใส่
กามเทบอกที
เอา
สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
เขียนก็ได้
ลมหนาว
แม่ ตอมหนึ่งนะ
เออตองหนึ่งเลยจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้แต่ว่าถ้าเขียนก็หยิบสมุดอะไรขึ้นมาก็ได้หรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะคะไม่ว่าแต่ว่าไม่ต้องส่งนะคะลูก
ขอวาดรูป
เออไม่ต้องส่งนะคะเออสอบสอบ แต่ตอนนี้ยั่วๆไปก่อน
วาดรูป
เข้าล่างถ้วยก็เฮ็ดได้สู้แนวสิให้เกลือเข่าแมวหรือว่าเกลือเข่าหมาก็ตั้งมาโลดหนาสิบ่หักใจนักสิยอมเฮ็ดสู้อย่างให้เจ้าสำบายใจว่าแต่เทวดาที่ส่งมาตอนใดอยากให้ฐานโดนไหลมันอดใจบ่ไหวเข้าใจได้ว่าอยู่ผู้เดียวมันเป็นไปบ่ได้จอบบังเนื้อกูก็จักสิมาตอนใดก็เห็นใจคน
โอ้ยเราอยู่หรอ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอจุดก่อน
อยากมีคนเคียงคู่
โสดแน่ หา
ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่
บังคับ ชา แต่สวัสดีค่ะ
บอกเพิ่นในหูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนออยากมีคนเคียงคู่
ด้วย
ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่
ใส่กระเดีย
บอกเพิ่นในหูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกัน
เป็นยังไง
สะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนออยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู
กูเปิดเพลง
อร่อย
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงา
ชอบ
สวัสดีค่ะ
คือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่
อ้าวภาษาไทยเจ้าไม่ต้องเก้าคะแนนเลยเหรอเรียนนะ
ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ ว่าโอว่าโอละนอ
ไทยเลยเหรอ
คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะเด
ได้ไงวะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดีเก้าคะแนน เลขแปดเลขห้าเลขหกเลขสาม ห้าเลข
จ๋านาริสลาว่าไงลูก
เก้า ครูเพื่อนครูมาถามสามสี่รอบไม่แหละอะไรเลย ไปดูเก้าได้เท่าไหร่
นี่นะคะ
สั่งข้าวมากินแล้วไม่ง้อ
เราก็จะทำชาบู
สั่งข้าวกินแล้ว
ว้ายหมูจะสุกแล้วด้วย
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู
สั่งข้าวอยู่ สอบอะไรกัน ภาษาไทย
มีใครอยากทานชาบูกับเราเปล่า
แต่ว่า ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้ว
มีใครอยากทานชาบูกับเราเปล่า
ข้าวหนูมาหุงข้าวมาส่ง
เอ้ยนาริสลานี่
หนูแล้วข้าวมาส่ง
นี่ให้ดูเลย
พ่อครู
โอ้โห
ต้องห้าเสื้อ
ยั่วๆเลยอะ อาจารย์ใส่รุ้ง
หมูแล้วแหละ
ยั่วๆนะจ๊ะ
ข้าวแล้วแหละ สั่งข้าวแล้วข้าว
กิน
ว้าย
มาส่ง
ข้าวผู้
ตอนนี้มันจะไหม้หมด
ก็ได้
เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่คน
แล้ว
ดีมาก
มีผู้สาวบ่ฮู้
อ่าเดี๋ยวหาว่ามีแต่เนื้อเมื่อวานครูบอยสอนมาต้องกินผักด้วยใช่ปะ
บ่โสดยังบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บ่ฮักผู้ใดบ่ได้
อันนี้เป็นผักบดไหม ผักปะ
ราคาบ่แม่นขี้ลายเว้ามาละนายจังแม่นมันเหงา
เขาเรียกว่าอะไร ฟักทอง
นับมือกันหู
อ่า
เฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่
ฟักทองก็ทำการ
แฮ่งเล่นแฮ่งพ้อรูปคู่แฮ่งพ้อแฮ่งเหงากว่าเก่า
เอาไปย่าง เออเออสร้างเบอร์รู้ตัวน้องแบบเหมือนป่ะ
สร้างบ่รู้ตอนน้อคนทั้งฟ้าเห็นว่าบ่เว้าไผน้อสิคิดคือเฮาจมแลงจมเศร้ายังมิดสิลี
แหมไม่มีใครมากินด้วยเลยอ่ะ อ่ะว่าไปว่าไปมีปูอัดด้วยนะจ๊ะ
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ
นี่มีปูอัดด้วยนะจ๊ะว่าไป
ละแม่นว่า
ว่าซาน
คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
ใส่ไปจ้ะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะชาบูใส่ทุกอย่างอยากอะไรใส่ลงไปเลย
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
สวัสดีเด็กๆทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ
อยากมีคนเคียงคู่
ก็จะทานยั่วๆนะคะเอ
ควงแขนไปกินชาบู
อ ตอนนี้ทานอะไรกันหรือยังจ๊ะลูก
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ
นี่ ว้าย ลดลงไม่ได้แล้วเหรอ นี่
คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่
อันไหนมันกระทะ
โสดกะดอกะเดีย
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องน้องสงกรานต์มากับผู้ใดอีสานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผู้ใดโสดเฝ้าหากูระสุระก็ยังว่ากูสิพาไปกินชาบูก็ยังว่าเฝ้าหากูระสุระไปกินชาบูหาขวบมึงเอ้ย
ก็สั่งบ่สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
เต้นอยู่คนเดียว
ลมหนาวพัดมาสีห้องหัวใจอายว่างโปรดเถิดนงครานมาเป็นผู้สอนได้บ่
มาจ้ะ
สิบ่ให้ยุ่งไตไล่ตอมสิหอมแก้มน้องสู่มือเศร้าคำสิเหตุการณ์บาลกอนนอนทุกวันจนเจ้าพอใจเอ้ยย่อ นึ่งเข้าล่างถ้วยก็เฮ็ดได้สู้แนวสิให้เกลือเข้าแมวหรือว่าเกลือเข้าไก่สั่งมาโลดหนาสิบ่ขัดใจนักสิยอมเฮ็ดสู้อยากให้เจ้าสำบายใจ
ใครเซตอะไรมาบ้างเนี่ย ทำอะไรครูทำอะไรไว้ครูทำชาบู คุณครูทำชาบูเด็กๆทานอะไรกลางวันหรือยังคะเดี๋ยวคุณครูทานยั่วๆให้นะโอเคปะ โอเคปะ
ยังไม่ได้ทาน
ว้ายเห็นปะเห็นปะนี่ เดี๋ยวหาว่าโม
เคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู
หนู
นี่ตอนนี้ก็จะได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดู
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกัน
เออ เฮ้ย หมูจะเกียมแล้วคิดดูดิ
สะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนออยากมีคนเคียงคู่
นี่ หมูอ่ะ
ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนออยากมีคนเคียงคู่
อันนี้เป็นสูตรใหม่เลยนะ ทานอะไรกันหรือยังจ๊ะเด
ควงแขน็ไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่น
กๆว้าย ล่วงอ่ะ
หนูยังไม่ทานข้าวเลยอ่ะครูครูมากินยั่ว
ให้ฮู้แน่ท้อกัน เพิ่นก็เหงาคือ
ตอน
แล้วอ่ะ
กัน
นี้ครูกำลังทานชาบูนะคะเดี๋ยวจะจัดจานให้ดูนะคะว่ามันจะสวยงามขนาดไหน
สะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ ว่าโอว่าโอละนอ
นะคะ จะจัดจานให้ดู
คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะเดีย
ได้เลยไม่แตกไม่แตกต่างอะไรเลย
เออ อ่ะเรียกเพื่อนเข้ามาค่ะเรียกเพื่อนเข้ามานาทีนี้นะคะเป็นนาทีที่สำคัญเลยนะเรียกเพื่อนเข้ามาค่ะนาทีนี้นาทีสำคัญเรียกเพื่อนเข้ามาจ้ะเด็กๆถ้าเด็กๆไม่เรียกอ๋อเรียกมาแล้วแต่ครูยังไม่รับนะคะตายแล้ว
เลยแบบ ไม่
อ่ะเด็กๆเรียกเพื่อนเข้ามาค่ะนาทีนี้นาทีสำคัญนะคะเดี๋ยวครูจะสรุปก่อนสอบ
อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไป
เออ สรุปก่อนสอบนะคะวันนี้บอกเลยว่าใครฟังสรุปนะคะก็จะได้ความรู้แล้วก็สามารถทำข้อสอบได้บอกเลยว่าไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย นิดเดียวอ่ะ ใครที่ทำข้อสอบได้นะคะก็จะได้รับเอ่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเกินครึ่งหนึ่งก็จะได้รับเกียรติบัตรไปด้วยนะจ๊ะแล้วครูก็จะทำการส่งเกียรติบัตรไปให้นะคะ โอ้โอ้โอ้ยเกือบได้แล้วจ้าเกือบได้แล้วจ้าเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีผักใส่ผักก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่ผักก่อนแป๊บหนึ่ง ยั่วๆนิดหน่อย ใครยังไม่ทานข้าวกลางวันนะคะดูเอาไว้นะจ๊ะว่ามื้อต่อไปเราจะทำอะไรดีนะจ๊ะดูเอาไว้นะว่ามื้อต่อไปเราจะทำอะไรดีกันนะจ๊ะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสามสิบเอ็ด
จ้า
สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่และสามสิบห้าคนที่อยู่ตรงนี้นะคะจำได้ว่าที่เคยสูงสุดเจ็ดสิบสี่คนอีกสี่สิบคนไปไหนเอ่ยหรือว่าเห็นเราทำชาบูแล้วอดรนทนไม่ไหว
คุณครูอยู่ที่ไหนเหรอครู
อ้าวให้ดู อยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ค่ะลูก
โรงเรียน
คฤหาสน์หลังใหญ่ อ่ะมอมแมนอยู่โรงเรียนคฤหาสน์หลังใหญ่อ่ะว่าแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องใส่น้ำจิ้มลงไปด้วยนะคะ นี่เป็นน้ำจิ้มสูตรใหม่นะคะ เออ น้ำจิ้มสูตรใหม่
ชาบูเหรอ
เป็นน้ำจิ้มเผ็ดนะคะ อ่ะ
หนูว่าลูก
เดี๋ยวใส่ให้ดู
คนน่ากินอ่ะ
เอ้ย
ครูคะ
จ๋า
วันนี้ปหกมีเขียนไหมคะ
วันนี้ป หก มีเขียนไหม แอบบอกว่าเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ แต่ถ้าเขียนไม่ต้องส่งลูก หมายความว่า ก็เผื่อเวลาสอบหนูอาจจะจำไม่ได้หนูก็จะได้เอาที่เขียนมา
ป
มาดู
โย
โอเคปะ
ปห้ามีเขียนไหมครับคุณครู
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีลูกไม่มี
ปห้าไม่มีใช่ปะคะ
ปห้าปหกไม่มีเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกัน
ตะเกียบ
เออ เดี๋ยวเราจะโชว์ผลงาน
เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้
จะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ลูก โอเคปะ เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้
โอเคค่ะ
เออ
ค่ะ
แนะนำให้หยิบใบงานสาวเทคนิคมาก็จะน่าจะทำได้หลายอันเลย นี่
ไม่อยากเปิดหน้าเลย
อ่าอยากมีคนเคียงคู่ควงแค่ไปกินชาบู
ต้องการไปกินชาบู
อุ้ย มีชาบูแล้ว
เออ
เดือดโหเดือดสุดๆเลยอะ ไม่ไหว
หนูไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวเราทานให้ดูนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะทานให้เด็กๆดูนะคะ แอบวิธีการทาน รับเพื่อนก่อน รับเพื่อนก่อน สวัสดีเด็กๆที่เข้ามาใหม่นะคะอ่ะวันนี้มีโควต้านะคะ เด็กๆตามเพื่อนมาเรียนหนึ่งคนคุณครูให้ไปเลยห้าคะแนนห้าคะแนนฟรีค่ะ ตอนนี้ใครตามเพื่อนมาได้บอกนะคะ ว่าใครตามใครมาได้นะจ๊ะ รับไปเลยห้าคะแนนเต็ม แต่ดาดาดาวอ้อย อู้
ครูค่ะหนูตามไอเอ้ยหนูตามธนดามาค่ะครู
ธนัดดา ใครนะเนี่ย ใครนะเนี่ย ใครพูดนะเนี่ย
เอิญค่ะครูหนูตามมาไม่เชื่อถามธนดาเลย
เออเก่งมากเลย น่ารักมากเลยอ่ะ จอเจียมจอเจียมไปเลยเอาเดี๋ยวรับเพื่อนก่อน ดีมากเลยตามเพื่อนมานะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราได้เรียนในคาบนี้เราจะเข้าใจว่า หัวข้อข้อสอบถามอะไรบ้าง อุ้ยพูดมากก็เดี๋ยว
คิว
อืม
แม่
อะไรคิวๆลูก อะไรคิวๆคะเออ
ตั้งยังไง
ว่าไป ในระหว่างที่เพื่อนกำลัง
ง่เหรอ
เข้านั้น เราก็จะทำการ
สวัสดีครับคุณครูโอ
แยกเป็นโต๊ะอาหารอ่ะ โอ้โห ตาย
สวัสดีครับครูโอ
สวัสดีค่ะ นี่ทานชาบูกันเปล่า
ครู
จ๋า
ตอนประชุมห้ามเอาอะไรมากินไม่ใช่เหรอครู
เอาก็ครูไม่ทานน้ำซุปป้า
ไม่ดีนะครู
ปิ้งย่างอ๋อไม่ดีเหรอ โอเค ได้ได้ เดี๋ยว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 ตักน้ำซุปเลย ทีนี้เดี๋ยวตักน้ำซุปเลย โอเค โอเคเอาละเพื่อนก่อน Facebook ก็เอาเบอร์อยู่ เหลือเวลาอีกสองนาทีนะคะ ลูกตามเพื่อนๆมาค่ะ คุณครูจะได้ทานไหมเนี่ย
ไม่ได้ครูทานเลยครูทาน
แล้วแบบ นี่ใช่ปะพอเราแบบเตรียมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ครูหิวไม่ใช่เหรอครู
แล้วเราก็จะทำการ
ครูผมเพิ่งเข้ามาให้ทำอะไรบ้าง ยังไม่ให้ทำ
อืม
ตอนนี้เพิ่นอยู่
อร่อยอ่ะ delicious
แม่นี่ ตานี่
ครูอร่อยไหมครู
อร่อยดิ ทำเองอร่อยเอง ถ้าทำเองแล้วไม่อร่อยแปลกๆ
อร่อยอีก
อ่ะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะครู
อืม เมื่อกี้ทานเนื้อไปแล้วอันนี้ต้องทานผักบ้าง อืม นุ่มนิ่ม อร่อยอ่ะ รสหอมอร่อยมากเลย
ครูน้องหิวเลยครู
เผ็ดว่ะ
ครูครูอย่ายั่วหนู ครูเกิดอะไรนี่
อันนี้เป็นเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองนะคะ
ครูเห็ดเข็มทองของโปรดหนูเลยอ่ะ
อืม
ครูยังไม่ได้เรียนใช่ไหมหนูจะไปต้มมาม่าก่อนแล้วนะครู
แกงเผ็ด อืม
กินยั่ว ครูกินยั่ว
กินอะไร
ก็หนูรู้แม่หนูนึกว่าที่สมัครเข้าใจปะ
ครู
อร่อยอ่ะ
ไม่ได้หรอก
ไอ้สมัครอะสมัครได้
เผ็ด
เออ
ไม่ได้ แต่ครูจะทำนะครูกิน
ไม่เสีย
ครูไม่สามารถ
เผ็ด
ดึงไม่ได้เลยไปที่ตู้
พร้อมยัง
บอกอะไรแบบนี้
พร้อมยัง
คุณครูครับผมคือน้ำลายเลยครู
เอ๊ะ เป็นไงลูกคงวัด
ครูน่าจะอร่อยแล้วนะครู
อร่อยดินี่อ่ะอุ้ย ถามว่าอร่อยไหมอร่อยเดี๋ยวดูนะ
ครูเหม็นปาก หนูอยากกิน
แบ่ง
อันนี้คือหมู
ครู
อ่าเกรียมๆนิดนึง ดูนะ ว่าอร่อยเปล่าหนึ่งสอง
โอ้โหครู
เอ้ยเก้าไม่เหลือ
อร่อย
อื
ทำร้ายจิตใจเลยครู
ม อร่อยมากเลยคุณ ต้องมาร้านนี้นะ
โอ้โห
อืม อร่อย
ยั่ว
อยาก
อันนี้นะครับทุกคน ยั่ว
เฮ้ยลูก
กินไม่ได้ไปกินยั่วไปทำไม
ขอตาม
ร้อน เอาปิดแล้วเหรอ
เรา
อะไร
อะไรลูก
มันรอก็ได้
ไข่มุก
ข้าวมาส่ง
ไข่มุกทานเปล่า ไข่มุกทานเปล่า ใครกำลังทานข้าวอยู่นะเมื่อกี้ครูอ่านแชทอยู่
ก็ต้องมานั่งใส่
ครูลี
เร็ว
มาเร็ว
สวัสดีค่ะคุณครู
มาทานที่เรียนเร็วดิเมื่อวานครูบอยบอกว่าเราจะทานเนื้ออย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยวทำไมลูก มันไม่มีกากใยอันนี้ก็เลยทานผักนะคะ
ไม่ได้ครูห้ามกินครูครูสอนว่าห้ามกินในที่ประชุมครู
นี่คืออะไร
ครูเดี๋ยวหนูไปต้มมาม่าก่อนนะครูเดี๋ยวหนู ใช่ครู
ถูกต้องด้วยอ่ะเราห้ามกินในขณะประชุม
เดี๋ยวหนูไป
โอเค
ต้มมาม่าก่อน
โอเคได้
หา
ได้
ของกินก่อนแป๊บนึง
ครูเดี๋ยวหนูต้มมาม่าก่อนนะครูเดี๋ยวหนูมา
กินได้ไหมกินบ้าง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หาของกินก่อนครู
ถามว่าครูไปไหน
ไปไหนกินต้มก่อน
อิ่ม
กินต้มข้าวหมูเบอร์เยอะมาก
หนูเห็นและหิว
เออ
อยาก
ก็เห็นว่าเดินไปเดินมา
โอเคเอาละค่ะ
เดินถึงโอละทัศก็เห็นเลยอยากกินเลย
ตัวแอบลืมตัวไปเลยว่าเราห้ามทานขนมห้ามทานอะไรในขณะที่เรากำลังอยู่ที่ประชุม Oh my god
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วกินไปแล้ว
แต่แอบบอกก่อนเลยนะว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ โอ้ยแซ่บ
กินเลยเด็กก็ต้องกินได้ไม่
เฮ้ยอ่ะโอเค ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียนอย่างจริงจังนะคะ คุณครูแอบบอกก่อนเลยนะคะว่า วันเนี้ยจะจดก็ได้ ไม่จดก็ได้ จะจดก็ได้ ไม่จดก็ได้ จดก็ได้ ไม่จดก็ได้ ไม่จดดีกว่า เอ้ย จดดีกว่า เอ้ย ถูกแล้ว จะจดก็ได้ ไม่จดก็ได้ จะจดก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วอ่ะ เราจะต้องทำการทดสอบ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อเนี้ย ถ้าได้ สิบ ข้อขึ้นไปอ่ะ ก็แสดงว่าจะได้ร้อยละ ห้าสิบ ร้อยละ ห้าสิบ นะคะ เด็กๆก็จะได้รับเกียรติบัตรที่สวยงามมากๆเลย พร้อมกับลายเซ็นเซเลบนะคะ
เป็นยังไงครู
ฮะ
เป็นยังไง
มันเป็นยังไงอ้าวเดี๋ยวเราบอกว่าข้อสอบมันจะเป็นยังไง เด็กๆอาจจะต้องใส่อีเมลด้วย แต่เด็กๆไม่มีอีเมลไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆใช้อีเมลของคุณครูนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งให้นะคะ ใส่อีเมล ใส่ชื่อ ใส่ชั้นตามปกติเลย แล้วก็ทำข้อสอบนะคะ คราวที่แล้ว ห้าร้อยห้าสิบ อะไรล่ะ เกียรติศักดิ์ อ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วทำสัญญาณปห้า เออเออเออปห้าน่าจะยังไม่ตื่นหรือเปล่า อ๋อ โอเค กันก้าวทำแบบนี้เลย พอพอครูปิด ปิดอันนี้เลยปหก เอ่อปพี่ปหก
จน
ปหกเป่าซากอยู่ค่ะ
พี่ป ปหก โอเค โอ้โอ้เดี๋ยวปห้าทำให้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่อยากโชว์หน้าอันสวยงามของตัวเองไม่เป็นไรค่ะ พร้อมแล้ว